อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอความสันติสุขความสงบสุขนะครับจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแก่นะครับผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ คุณครูเนี่ยนะครับ มีชื่อว่าคุณครู Sanman Matni นะครับเป็นครูสอนวิชาอัลกุรอาน นะครับชั้นป หนึ่ง ทั้งสี่ห้อง นะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับ เมื่อโรงเรียนเปิดนะครับเป็นทางการเราก็จะได้มาเจอกันนะครับแต่ในณตอนนี้นะครับ คุณครูนะครับจะสอนให้กับนักเรียนนะครับด้วยกับออนไลน์ก่อนนะครับอ่าทำดีละ อ่ามาชาอัลลอฮ์ นะครับก่อนที่เราจะนะครับเข้าในรายวิชานะครับ อ่าเราจะมา ทำความ นะครับรู้จักกับอัลกุรอานก่อนนะครับ อ่านะครับนักเรียนตั้งใจฟังนะครับ อัลกุรอานนะครับเป็นคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลกุรอานเป็นอะไรเอ่ยอัลกุรอานเป็นคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับประทานอัลกุรอานนะครับ ให้กับมาลาอิกะฮ์ จิบรออีลนะครับ แล้วก็มาลาอิกะฮ์จิบรออีลก็พามาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะนะครับมาชาอัลลอฮ์ ผู้ใดก็แล้วแต่นะครับที่เขาได้เรียนอัลกุรอาน นะเขาได้เรียนอัลกุรอานเขาจะเป็นบุคคลที่ดีเลิศที่สุดนะนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่ง คอยรุกุมมันตะอัลลัมัลกุรอานนะคอยรุกุมมันตะอัลลัมัลกุรอานวะอัลลัมะ ครับผู้ที่ดีเลิศที่สุดในหมู่สู่เจ้านะครับในหมู่พวกท่านนั่นก็คือผู้ที่เรียนและก็สอนอัลกุรอานนะครับวันนี้คุณครูเป็นผู้ที่สอนนักเรียนเป็นผู้ที่เรียนนะครับอินชาอัลลอฮ์ กลุ่มชนทั้งสองนี้ก็จะเป็นคนที่ดีเลิศที่สุดในทัศนะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนเราจะเรียนนะครับอ้าวยกมือขึ้นมาก่อนลูกสองมือนะครับยกมือขึ้นมาสองมือครับอ่าเก่งมาก นักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับ อ่านดุอาพร้อมๆกัน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิซิดนีอิลมา วัรซุกนีฟะฮมาสามรอบครับอีกครั้งหนึ่ง ร็อบบิซิดนีอิลมา วัรซุกนีฟะฮมา ร็อบบิซิดนีอิลมา วัรซุกนีฟะฮมาอามีนนะครับอินชาอัลลอฮ์ อ่ะแล้วเข้าเนื้อหานะครับการเรียนของเรา นักเรียนจะสังเกตจะสังเกตนะครับได้ในบนกระดานนะครับคุณครูจะเขียนไว้สองบรรทัดด้วยกันนะครับสองบรรทัดด้วยกันบรรทัดแรกเนี่ยนะครับ บรรทัดแรก ชื่อของมันนะชื่อของมันนะครับบรรทัดแรกเนี่ยอ่านตามคุณครูนะครับ ตาอู มีชื่อว่าอะไรนะครับ ตาอูที่คุณครูชี้นะครับ ตาอูอ่าเก่งมากครับมาชาอัลลอฮ์ทีนี้วิธีการอ่าน นะวิธีการอ่านคุณครูก็จะแบ่งนะครับ สี่วรรคด้วยกัน อ่าสี่วรรคด้วยกันนักเรียนดูนะครับ อ่าทีนี้ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะลูกนะ อ่าเราจะเออเราจะมา เรียกชื่อของมันก่อนนะครับชื่อของมันชื่ออะไรนะครับ ตาอู อีกครั้งหนึ่งตาอู โอเคครับมาชาอัลลอฮ์ทีนี้อ่านตามคุณครูนะครับ อาอูซุ อีกครั้งลูกอาอูซุดูปากครูนะครับ อาอู ซุเก่งมากครับมาชาอัลลอฮ์ อ่าบรรทัดที่สองวรรคที่สองลูกวรรคที่สองครับบิลลา ฮิ อีกครั้งครับบิลลาฮิอ่านช้าๆนะลูกนะไม่ต้องรีบครับ อ่าทีนี้คุณครูจะรวมทั้งสองวรรคนี้เข้าด้วยกันนะลูกนะ อาอูซุบิลลาฮิอ่าอีกครั้งครับอ่านดังๆลูก อาอูซุบิลลาฮิ อ่าขออีกครั้งครับนักเรียนอ่านพร้อมๆกันดังๆลูก อาอูซุบิลลาฮิอ่ามาชาอัลลอฮ์เก่งมากครับทีนี้บรรทัดอ่าวรรคที่สามลูกวรรคที่สาม อ่านตามครูนะครับ มีนัชชัยฏอนิ อีกครั้งลูก อ่าทีนี้เราเราจะอ่านตัวนี้ก่อนนะครับอ่าที่ครูขีดเส้นใต้ไว้เนี่ยนะเราจะทำเสียงยังไงมีนัช ฮะมีนัช นะมีนัช เรา ให้ลมออกนะครับผ่านลิ้นของเรา อ่านะครับ มีนัช ชัยฏอนิ ดังๆลูก มีนัช ชัยฏอนิ อ่ามาชาอัลลอฮ์เก่งมากครับ อันนี้อ่านด้วยนะครับอ่าทีนี้คุณครูอ่านก่อนนะครับฟังนะคุณครูจะรวมสามวรรคนี้เข้าด้วยกันนะลูกนะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิ อ่ามาชาอัลลอฮ์สูบลมเข้าให้ลึกๆลูก อ่าแล้วก็เราอ่านเลยครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิ อ่านดังๆลูกมาชาอัลลอฮ์เก่งมากครับ รอจีม อีกครั้งครับรอจีม อ่ามาชาอัลลอฮ์ รอจีม อ่ามาชาอัลลอฮ์ครับทีนี้ครูจะรวม หนึ่งสองสามสี่สี่วรรคนี้รวมเข้าด้วยกันนะครับ อ่า เราหายใจเข้าให้ลึกนะครับสูดลมเข้าในปอดให้ลึกๆอ่าทีนี้เราก็อ่านเลยครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อ่านครับลูกอ่า มาชาอัลลอฮ์เก่งมากครับอ่าทีนี้ บรรทัดแรกนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ ตา เอา วูซ มีชื่อว่า ตาเอาวุซนะครับอัลลอฮ์อ่าบรรทัดที่สองตัวนี้นะครับ มันมีชื่อว่าตัสมียะอ่าตัสมียะลูก ตัส มียะ นะมาชาอัลลอฮ์อ่านตามคุณครูครับ ชื่อของมันบรรทัดที่สองมีชื่อว่าอะไรเอ่ย ตัสมียะ ตัสมียะอ่าวิธีการอ่านนะลูกนะคุณครูก็จะแบ่งนะหนึ่ง สองแล้วก็สามสามวรรคนะครับสามวรรคอ่านตามคุณครูนะครับ บิสมิลลาฮิรอ่านช้าๆลูกไม่ต้องรีบนะครับ บิสมิลลาฮิร ฮิร ฮิรอ่าอีกครั้งครับบิสมิลบิสอ่าตัวซีนลูกตัวซีนลมออกจากฟันช่องฟันลูกบิส อ่า บิสมิลลาฮิรเก่งมากครับต่อไป รอ นักเรียนเวลาเผ็ดทำไงลูก อ่า รอ รอ รออ่าอ่านตามคุณครูนะครับรอ มานี รอ มานี อ่าทีนี้คุณครูจะรวมนะครับสองวรรคนี้เข้าด้วยกัน อ่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิร อีกครั้งนะครับฟังให้ดี บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิร อ่ะอ่านตามลูกมาชาอัลลอฮ์เก่งมากครับ อ่ะ รอฮีม รอฮีม รอฮีมอ่าข้างบนเนี่ยนะครับรอจีมข้างล่างรอฮีมนะครับโอเคทีนี้คุณครูจะรวม สามวรรคนี้เข้าด้วยกันนะครับ นะครับฟังให้ดี บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอ่านช้าๆนะครับเอาอ่านพร้อมๆกันลูก บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อ่า บรรทัดที่สองมีชื่อว่าอะไรแล้วนะตอบคุณครูหน่อยครับพร้อมๆกัน ตัสมียะ ตัสมียะ บรรทัดที่หนึ่งนะครับ ตะอาวุซ ตะอาวุซ อ่าทีนี้ฟังคุณครูนะครับ ตะอาวุซ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อ่าบรรทัดที่สองนะครับตัสมียะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอ่าอินชาอัลลอฮ์นักเรียนนะครับอย่าลืมฝึกฝนบ่อยๆนะครับเราจะได้อ่านอัลกุรอานอย่างชัดถ้อยชัดคำนะครับอ่านแบบช้าๆนะลูกนะไม่ต้องรีบนะครับอ่ามาชาอัลลอฮ์ต่อไปนะลูกนะ ต่อไปเป็นบท บทของจุดลูกจุด อ่าจุด ทำไมเราต้องเรียนจุดนะทำไมเราต้องเรียนจุดเพราะว่าจุดนี้แหละนะครับจะเป็นตัวแยกแยะอักษรว่านี่อักษรอะไรนี่อักษรอะไรนะครับเพราะในแต่ละอักษรเนี่ยมันมีทั้งจุดมีทั้งไม่มีจุดมีทั้งหนึ่งจุดมีทั้งสองจุดมีทั้งอยู่บนอยู่ด้านล่างนะครับอินชาอัลลอฮ์จุดภาษาอาหรับเขาเรียกว่าอะไรนะครับ อ่า อ่านตามคุณครูนะครับ นุกอ นุกอ จุดภาษาอาหรับเรียกว่าอะไรนะครับนุกตอ นุกตอนะครับจุดก็คือนี่แหละครับ นักเรียนสังเกตได้เห็นบนกระดานนะครับ อ่าวงกลมเหมือนกับอะไร เหมือนกับ ลูกกอล์ฟ อ่าเหมือนกับลูกกอล์ฟเหมือนกับโดนัทเหมือนกับ ลูกอมอ่ากลมๆแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าจุดนะครับจุดภาษาอาหรับเรียกว่านุกอ อะไรนะครับภาษาอาหรับนุกอ อ่าทีนี้คุณครูจะขีดข้างล่างหนึ่งขีด นะ จุดที่นักเรียนเห็นกี่จุดลูก หนึ่งจุดนะหนึ่งจุดนะครับด้านบนด้านล่างครับจุดนี้อยู่ด้านบนเส้นดูข้างล่างเส้นครับอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนอ่ามาชาอัลลอฮ์ทีนี้ อ่าคุณครูเขียนอีกนะครับ อ่า ส่วนที่คุณครูเพิ่งเขียนไปตรงนี้นะลูกอ่าอยู่บนเส้นนี้ตรงที่คุณครูชี้ลูกกี่จุดลูก สองจุด นะครับสองจุดอยู่ด้านบนด้านล่างเอ่ยอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบน อ่ามาชาอัลลอฮ์นักเรียนดูนะครับ อ่าดูบนกระดานนะลูกนะ อ่าที่ครูทำจุดตรงนี้นะครับ กี่จุดครับนักเรียนกี่จุด สามจุด อ่าอ่านตามดูครับสามจุดอยู่ด้านบน สองจุดอยู่ด้านบน หนึ่งจุดอยู่ด้านบนนะครับมาชาอัลลอฮ์ทีนี้ อ่าที่คุณครูเขียนไปลูก ตรงนี้จุดนั้นเห็นกี่จุดลูก หนึ่งจุดนะครับหนึ่งจุดด้านล่างด้านบนเอ่ยอยู่ด้านล่างนะครับมาชาอัลลอฮ์ อ่ากี่จุดครับตรงนี้ที่คุณครูเขียนไป สองจุดใช่ไหมครับอ่าด้านบนและล่างลูกอยู่ด้านล่าง อ่าส่วนตรงนี้ลูกอ่า นักเรียนสังเกตเห็นนะครับ ตรงนี้กี่จุดลูก สามจุดลูกสามจุด อยู่ตรงนี้สามจุดตรงนี้นะครับอยู่ด้านบนเส้นหรือว่าด้านล่างเส้นลูก ก็อยู่ด้านบนนะครับแสดงว่าสามจุดเนี่ยครับมีไหมที่อยู่ด้านล่าง ไม่มีนะครับไม่มีโอเคมาชาอัลลอฮ์ต่อไปนักเรียนก็จะไปเจอนะครับจุดเหล่านี้นะครับ จุดเหล่านี้ มันก็จะมีอักษร ที่มีจุดอยู่ด้านบนบ้างที่มีจุดอยู่ด้านล่างด้วย มีจุดสองจุดอยู่ด้านบนด้วย มีจุดสองจุดอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ มีจุดสามจุดอยู่ด้านบนด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ อ่าอินชาอัลลอฮ์อ่าทีนี้อ่านตามครูครับหนึ่งจุดอยู่ด้านบน หนึ่งจุดอยู่ด้านล่างสองจุดอยู่ด้านบนสองจุดอยู่ด้านล่างสามจุดอยู่ด้านบนและก็สามจุดอยู่ด้านบนอ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้นะครับก็หมดเวลาแล้วนะครับ คุณครูซันมานขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับหวังว่านักเรียนทุกคนนะครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับช่วยดูลูกๆของ ทุกท่านด้วยนะครับให้นักเรียนฝึกนะครับอ่านตะอูซและก็ตัสมียะห์นะครับแล้วก็ ทบทวนเรื่องจุดนะครับจุดด้านบนหนึ่งจุดจุดด้านล่างหนึ่งจุดสองจุดด้านบนสองจุดด้านล่างสามจุดด้านบนสามจุดก็อยู่ด้านบนนะครับอามาชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์